มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใช้คำแรงไปมั้ย โซเชียลวิจารณ์สนั่นร้านกาแฟสงขลาเขียนคำคมบนแก้วน้ำลูกค้า อ่านจบเป็นใครก็ตกใจ กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างสนั่นในโลกออนไลน์นะคะ หลังจากพนักงานคาเฟ่ร้านหนึ่งในจังหวัดสงขลาได้มีการเขียนข้อความ ลงบนแก้วเครื่องดื่มของลูกค้าว่า เธออยู่นะเม็ดนะ เม็ดยัด โดยลูกค้าที่สั่งเครื่องดื่มนี้เป็นผู้หญิงอ่านแล้วรู้สึกไม่พอใจ ไม่ให้เกียรติก่อนจะออกจากร้าน จึงเขียนโน้ตใส่กระดาษให้ทางร้านว่า น้ำอร่อยมากค่ะ แต่แก้วแอบแรงไปนะคะ ให้เกียรติลูกค้าหน่อยนะคะ ทางร้านพอรับทราบความเห็นของลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นแรงเกินไป จะไปขอโทษลูกค้ากับตัวก็ไม่ทันแล้ว จึงโพสต์ข้อความบอกว่าขอกราบอภัยลูกค้าทุกท่าน ที่เข้ามาใช้บริการกับทางร้าน และอาจจะได้รับข้อความบนแก้วที่ไม่เหมาะสม ทางร้านเราขอโทษเป็นอย่างยิ่ง และไม่มีเจตนาในการว่าร้ายลูกค้าทุกท่าน ข้อความบนแก้วทุกใบคือการสุ่มเสียใจจริงๆที่ไม่ได้ขอโทษต่อหน้า อย่างไรก็ตามทางด้านชาวเน็ตก็งงกับทางร้านว่าอะไรดลใจให้เขียนข้อความแบบนั้นให้ลูกค้า ลูกค้าเห็นก็ยังอึ้งไม่วินแตกต่อหน้าพนักงานก็ดีแล้ว ถ้าจะทำข้อความแนวนี้ควรจะเขียนเป็นคำคม ไม่ควรจะเขียนแบบสองแง่สองง่าม น่าจะดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ